วันก่อนกูไปดูหนังหนึ่งมาเว้ยแก
มึงไปดูเรื่องอะไร
เรื่อง Wall to Wall หนังแบบหลอนหักมุมสัสๆเรื่องมันมีอยู่ว่าไอ้พระเอกมันชื่ออูซอง
เรื่องประมาณไหนวะ
คือหนังมันจะสื่อประมาณคนวัยทำงานยุคนี้ที่ต้องปากกัดดินถีบดิ้นรนทำงานหาเงิน ไปใช้ดอกธนาคารเงินกู้คอนโด มันเหมือนชีวิตคนส่วนใหญ่ตอนนี้เลยนะกูว่า
เออว่าจริงนะแก
คือเอเชียอูซองอ่ะมันกู้เงินซื้อคอนโดตึกหนึ่งมาเว้ย คือมันกะซื้อไว้เก็งกำไรด้วยแหละ เพราะมันได้ข่าวว่ารถไฟฟ้ามันจะสร้างผ่านคอนโดมันในอนาคต
ที่ดินมันจะราคาขึ้นน่ะดิงั้น
ใช่ใช่ มันก็คิดเหมือนแมงเม่าส่วนใหญ่นั่นแหละ
แล้วไงต่อวะแก
พอมันกู้ผ่านใช่ปะพระเอกมันทำงานประจำมันก็จบทำหลังเลิกงานไปด้วยเพื่อเอาเงินไปโปะหนี้
ชีวิตแม่งน่าจะโคตรวนลูปถ่อมาน่าดู
ใช่แก แต่พระเอกมันเหมือนซวยเว้ย ไอคอนโดให้มันซื้อ นันเจอแต่เพื่อนข้างห้องประหลาด
ยังไงอะแก
คือพระเอกมันไม่ค่อยได้นอนบีหรอก เพราะไม่ได้ยินเสียงคนเดินชั้นบนทั้งวัน
อีเชียห้องมันไม่เก็บเสียงเลยเหรอวะ
ไม่เก็บเสียงแม่งสักอย่างใครทำอะไรได้ยินหมด กุกกุกกักกักซวยและ
เจอเพื่อนข้างห้องส้นตีน ไม่หลับไม่นอน
แล้วมันก็มีอีป้าชั้นล่างเว้ย มาแปะโน้ตข้อความให้พระเอกอย่าเสียงดังบ่อย
คือพระเอกมันไม่ได้ทำเสียงดีงั้นหรือเปล่า
ใช่พระเอกมันเขาบอกว่าไม่ได้บอกว่าเป็นคนชั้นบน อีป้าก็ไม่เชื่อแอมมันบอกให้พระเอกลองไปบอกชั้นบนให้หน่อย อีป้าก็อย่างหลอนเลยแก
เป็นกูไม่ไปนะ มันเรื่องไรที่กูต้องขึ้นไปบอกวะแจ้งนิติไปดิ
ตอนแรกมันก็ใจนิตินะ แต่พอนิติเข้ามาดูให้ก็ไม่ได้ยินเสียง
แล้วไงต่อวะแก
พระเอกมันก็ขึ้นไปเตือนคนชั้นบน เป็นชายฉกรรจ์คนหนึ่งดูเถื่อนๆหน่อย มันก็บอกไม่ได้ทำมันบอกว่าเสียงมาจากด้านบนโน่น มันก็ได้ยิน แล้วก็ไล่ให้พระเอกเอาไปบอกข้างบนโน่น
พระเอกก็ยอมไปเหรอ
เออ มันก็ขึ้นไปเคาะห้องชั้นบนอีกที คนข้างบนก็บอกอ๋อไปบอกคนข้างบนของข้างบนอีกที
ห่าเอ้ย เป็นกูไม่ไปเคาะเรียกนะ ไม่อยากมีเรื่อง
คือจนสุดท้ายมันขึ้นไปอีกห้องบนสุด มันเป็นเพนท์เฮาส์ของอีป้า คนหนึ่งมันเป็นนิตินั่นแหละ อีป้ามันก็บอกว่าทนเอาอีกสองสามเดือนเดี๋ยวจะไล่พวกห้องที่ประหลาดออกไป อีป้าก็ให้เงินพระเอกมา
แล้วไงต่อวะ
จากนั้นเหมือนพระเอกมันก็อยากหาเงินมาโปะหนี้เร็วๆ แล้วเพื่อนที่ทำงานมันก็ไปได้วงในมาว่าจะมีการปั่นราคาคริปโต ให้ลองหาเงินมาซื้อแล้วขายอีกวันตอนแปดโมงสิบห้าแล้วมันจะไปหาเงินจากไหนล่ะเอามาเทรดคริปโต อูซองมันไม่มีทางเลือกเลยไปกู้เงินติดล้อนอกระบบมาเทรด
อ๋อ
แต่มันดันซวยตรงที่ว่าไอ้เพื่อนข้างห้องอ่ะมันรวมตัวกันมามาเคาะประตูห้องพระเอก คิดว่าพระเอกมันทำเสียงดังรบกวนคนอื่น คือพระเอกก็บอกว่าไม่ใช่ แต่เหมือนมีคนใส่ความพระเอกทำให้พระเอกโวยวายว่าไม่ได้ทำ คือพระเอกมันก็รอปิดออเดอร์กระดานเทรดคริปโตอยู่จ้องทางคลิกนะ แต่อีพวกชาวบ้านนั้นมากวนอีกกำลังหน้าสิ่วหน้าขวานเลยดิแก ใช่ แล้วพระเอกอ่ะมันก็ไม่ได้นอนเลยเพราะไม่ได้ยินเสียงคนข้างบนเนี่ยเดินเสียงดังทั้งคืน มันก็รีบไล่พวกชาวบ้านให้ออกไปคือพระเอกจะเฝ้ากราฟต่อ
แล้วชาวบ้านมันยอมไหม
พวกชาวบ้านมันก็ไม่ยอมไง มันก็ขอให้นิติเข้าไปตรวจ เหมือนมีคนแอบเข้ามาห้องพระเอกแล้วเอาลำโพงไปแอบติดให้เสียงดัง
เอ้า ชิบหายแล้ว
พระเอกมันก็ขัดขืน เลยโดนจับไปที่โรงพัก
เอาแล้วพระเอกมันขายทำกำไรคริปโตหรือยัง
จะทันปิดหาตอนไหนละอีดอก ออเดอร์ก็หางแล้วเพื่อนที่มันบอกราคาปั่นมันก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้รีบตอนแปดโมงสิบห้าเท่านั้น ถ้าขายไม่ทันตัวใครตัวมัน
แล้วพระเอกมันทำไงต่อทีนี้
มันโดนจับอยู่ แต่พระเอกมันแกล้งบอกตำรวจว่ามันปวดขี้ขอเข้าห้องน้ำหน่อย
ตำรวจมันยอมไหม
ตอนแรกก็ไม่ยอมมันบอกว่างั้นกูจะขี้ในโรงพักละกันตำรวจมาเลยยอม
พระเอกหนีได้เหรอ
พระเอกมันวิ่งเข้าไปในห้องทำงานผู้กำกับ แล้วไป login หน้ากระดานเทรดคริปโต แล้วตำรวจมันจับอ๋อพระเอกมันปิดห้องทันกำลังจะกดขายอยู่แล้วเชียว แต่ตำรวจมันพังประตูเข้ามายิงปืนไฟฟ้า
ฮ่าฮ่าอีเหี้ยเอ้ยสวยไหมเหี้ยแล้วมันกดขายทันไหม
ทันหาอะไรล้างพอร์ตหมดตูดเลยงานนี้
โห ไม่เหลือห่าอะไรเลยดิงั้น
พระเอกมันเลยคิดตั้งจะฆ่าตัวตาย แต่บังเอิญมันไปเจอความลับบางอย่าง แอบไปในห้องชั้นบน แล้วรู้ว่าห้องชั้นบนมันชักใยเบื้องหลัง เจอจังหวะมันไปฆ่าอีป้าชั้นล่างด้วย
โหอย่าง dark
แล้วมันก็บังคับให้ไปหาอีป้านิติ เลยรู้ว่าอีป้านิติอะพยายามจะไล่เที่ยวรู้บ้านออกกดราคาซื้อได้ราคาถูก แล้วมันจบยังไง ไล่ฆ่ากันตายหาหมดเหลือสอดพระเอกคนเดียว แล้วก็จบอ๋อ คือเหมือนตอนก่อนหน้านั้นมันตกลงกับไอ้ฆาตกรไว้ว่าให้โอนคอนโดเป็นชื่อมันก่อน แล้วค่อยร่วมมือไปขายอีป้าเพนท์เฮาส์คันวนพระเอกมันก็ได้คอนโดเป็นชื่อตัวเองแล้ว พระเอกกลับมาเอาสัญญา แล้วก็ยิ้มอย่างสะใจ เออ ตอนแรกพระเอกก็เหมือนเป็นคนดีอยู่นะ แต่กลับหักมุม กูว่าสถานการณ์มันบีบบังคับพระเอกนะ